สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ที่บ้านแมงกาบี้นะครับ ฝนตกนะครับ ตกมาตั้งแต่ เอ่อช่วงสายๆของวันนี้นะครับทุกท่าน ก็ตกอย่างต่อเนื่องเลยครับ ตอนนี้นะ ตอนแรกก็ปล่อยๆนะครับ หลังๆมาก็เริ่มตกแบบเหมือนเริ่มเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ ทุกคนครับ เห็นไหมครับ โอ้ แต่ว่าฝนตกแบบนี้มันมีมันมีข้อดีกับดอกไม้ของผมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า ถ้าดอกไม้ได้น้ำฝนเมื่อไหร่ ดอกไม้จะงามมากๆเลยนะครับ อ่า วันนี้เป็นวันที่ฝนตกเยอะเลยนะครับทุกท่านนะ ครับ เราก็ต้องพกร่มนะครับ ตอนแรกผมจะออกไปลานกระบือเพราะว่าไปซื้อตะปู เพราะว่าตะปูหมด เพราะว่าจะต้องเอามาตอกไม้นะครับ ตอนนี้ยังออกไปไหนไม่ได้เลยทุกคน คือฝนมันตกเยอะครับ เนี่ย ฮึบอันนี้เสาที่ผมหล่อนะครับทุกท่าน ก็ผมแกะแบบออกมาแล้วนะครับ นะแบบเสาอะนะนะครับ อ่า พอเราหล่อแล้วเราก็จะก่ออิฐล้อมห้องนะครับ แล้วก็ใส่ดินนะทุกท่าน <coughs> ดาวเรืองนะฮะ งามก็รอบนี้แหละนะครับ เพราะว่าได้น้ำฝนนะครับ เนี่ยทุกคนที่ผมอยากเทพื้นปูนหน้าบ้าน เพราะว่าช่วงหน้าฝนน่ะดินมันจะอ่อนนี่นะครับ เห็นรอยเท้าไหมนี่ครับ ดอกไม้ชุ่มฉ่ำเลยครับทุกคน น้ำจากฝนถือว่าเป็นน้ำที่ดีมากๆนะครับ อ่า โอเคเลยทุกคนนะครับ เช้านี้ฝนตกนะครับ ดอกไม้ โตเร็วนะครับ โหเฮ้ยแต่แต่ผมก็สังเกตว่า ดอกดาวเรืองอ่ะมันมันมันบานเร็วนะเนี่ย นะครับ ดอกดาวเรืองก็บานเร็วนะทุกคนนะครับเพราะว่า ฝนมันตกเยอะครับเนี่ย อ่าโอเคเนาะได้เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเข้าร่มดีกว่าครับ ผมไม่อยาก มายืนกลางฝนนานๆนะครับ ผมต้องค่อยๆเดินนะทุกคนรองเท้าแตะมันลื่น ฮึบ โอเค นี่นะครับ หน้าบ้านนะครับ ก็ดีแล้วครับทุกคนคือมันก็ร้อนมาตั้งหลายวันแล้วนะ แต่ฝนอันนี้ก็เป็นฝนหลงฤดูแล้วนะ นะครับ อืม ย้อยไม่ไม่ไม่เมะเลยนะครับ ก็อัปเดตเรื่องการจะทำห้องอะเนาะนะครับ เดี๋ยววางร่มก่อน อันนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตีตีไม้ใส่นะครับ ตีไม้ที่เลื่อยเอาไว้ใส่นะครับแล้วก็ ทำเป็นจั่วข้างบนนะครับทุกท่าน อันนี้มีความหนาแน่นนะครับ และนี่ก็คือห้องผมนะครับทุกท่านนะครับเพราะว่าห้องเก่า ห้องเก่าคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับแต่ว่ามันเป็นโรงรถนะครับแล้วมันก็ต่ำ นะครับ ก็ห้องนี้นะครับผมก็ ก่ออิฐบล็อกสองก้อนนะครับเพื่อที่จะให้ความสูงของพื้นน่ะ นะครับเราเอาดินใส่ นี่นะเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น ความสูงของอิฐบล็อกนะครับ อ่าเป็นความสูงของอิฐบล็อก ที่เวลาผมก่อออกมาแล้วก็สูงประมาณนี้นะพื้นนะนะ แล้วเราก็เอาดินใส่ข้างในนะครับ อ่าจากนั้นเราก็เทพื้น ข้างบนอีกทีหนึ่ง อ่าตามนี้ครับทุกท่าน ก็ฝนตกมาแบบนี้ดีแล้วครับ อ่า เพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่ามันก็แล้ง เวลาแล้งก็แล้งจริงๆครับ เออ เวลามีฝนอย่างนี้ก็ต้อง ต้องดีใจนะครับ ที่แบบว่า เออ ฝนได้มาโปรดให้เราหายร้อนนะครับ กว่าจะได้อยู่ห้องใหม่ก็ต้องใช้เวลานะทุกคนนะ เพราะว่า อ่า ผมต้องทำหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะหล่อเสาเพิ่มนะครับ หล่อเสาเพิ่มนะครับ ก็ส่วนตรงนี้นะทุกคนจะเป็นโล่งๆนะครับ อ่า ห้องนี้จะเป็นโล่งๆ เพราะว่า อ่า ผมจะเอากระท่อมไม้ไผ่ อ่า มา มาวางที่หลังนี้นะครับ อ่า เอาไว้นั่ง นั่งเล่นหน้าบ้าน ตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้นะ จะ จะไม่ทำห้องนะครับ เวลาใครไปใครมาก็ เออ เข้ามานั่งคุย นั่งอะไรกันตรงหน้าบ้านตรงนี้นะครับ อืม เพราะว่าผมค่อยๆรื้อนะครับ ตรงนู้นนะ ที่ผมบอกว่าแฝกมันผุแล้วนะครับ เราก็ต้องรื้อออกนะครับ จะออกไปข้างนอกก็ยังไม่ได้ออกเลยทุกคนเนี่ยดูครับฝนตกแบบนี้เซ็งเลยนะครับ จะได้ไปซื้อของไหมเนี่ยนะครับ ที่บ้าน เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างครับ ฝนตกเหมือนกันไหมนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะตกทั่วไทยหรือเปล่านะครับ เพราะขนาดบ้านผมยังตกเลยนะ บ้าน เอฟ ซี ก็น่าจะตกด้วยเหมือนกันละมั้งนะครับเนี่ยหน้าฝนผมเบื่ออย่างเดียวที่มันแฉะนี่แหละครับ ทุกท่าน อ่า พื้นดินรอบบ้านเนี่ย เวลาที่ฝนไม่ตกอ่ะ มันสวย มันเก็บกวาดดี แต่ถ้าฝนตกมาเมื่อไหร่เละ ครับ เละจริงๆครับ <laughs> เออ ลานดินหน้า หน้าบ้านมันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าเวลาโดน โดนน้ำมันก็แฉะนะครับ อ่า มันก็มีข้อเสียของมันอยู่ตอนนี้ท้องฟ้าบอกเลยว่าขาวโพลงไปหมดเลย เพราะว่ามันเต็มไปด้วยปริมาณของน้ำฝนนะครับ อืม อันเนี้ยผมก็คงจะตัดสินใจ จะตัดสินใจว่าน่าน่าจะไม่ออกไปแล้วแหละ นะครับทุกท่าน อ่าโอเคผมตัดสินใจแล้วว่าผมผมไม่ออกไปละ ตอนแรกก็ว่าจะขี่มอไซค์ออกไปซื้อของข้างนอกแต่คราวนี้ฝนแบบนี้ ไม่ไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวรอดูช่วงเย็น บ่ายๆเย็นๆก่อนว่าฝนจะหยุดให้ไหมถ้าหยุดก็ไปได้ถ้าไม่หยุดก็ไปซื้อวันพรุ่งนี้ นะครับ ตอนแรกเลยก็ว่าจะ อ่าหล่อเสาแต่วันนี้ยังยังหล่อไม่ได้เพราะว่าไม่ได้มีตะปูตีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ตีอ่าตะปูนะครับ ตีไม้แผ่น ใส่ก็แล้วกันนะเป็นเป็นอ่าตะปูที่เบอร์ไม่ใหญ่มากเพราะว่า ตะปูที่หมดคือตะปูสี่นะครับทุกท่าน โอเคทุกคนนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์มาบ้างนะครับว่าฝนตกหรือเปล่าที่บ้าน เอฟ ซี เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ